ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 162 ย่อตัวบท ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารรับ หรือกรอกข้อความลงในเอกสารกระทำการดังต่อไปนี้ อนุ 1 รับรองหลักฐานว่าตนได้ทำการอย่างใดขึ้น หรือการอย่างใดได้ทำต่อหน้าตนอันเป็นความเท็จ อนุ 2 รับรองหลักฐานว่าได้มีการแจ้งข้อความอันมิได้มีการแจ้ง อนุ 3 ละเว้นไม่จดข้อความ ซึ่งตนมีหน้าที่ต้องรับจด หรือจดเปลี่ยนแปลงข้อความนั้น หรืออนุ 4 รับรองหลักฐานข้อเท็จจริง อันแสดงนั้นมุ่งพิสูจน์ความจริงอันเป็นความเท็จ ฎีกาสำคัญ เจ้าพนักงานมีหน้าที่อาจเป็นหน้าที่โดยตรงตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา หรือตามที่ได้รับมอบหมายก็ได้ แต่หากไม่มีหน้าที่เช่น นายสิบตำรวจทำเอกสารสัญญาระหว่างตนกับผู้นำจับการพนัน โดยใช้ชื่อผู้นำจับเท็จจะเปลี่ยนตัวคน เพราะผู้นำจับไม่ต้องการเปิดเผยชื่อ ไม่ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ผิดมาตรา 162 จำเลยเป็นผู้มีหน้าที่ทำรายงานการประชุมของสภาเทศบาล จำเลยทำรายงานการประชุมขึ้นตามอำนาจหน้าที่ของตนเอง และลงลายมือชื่อตัวเองเป็นผู้ทำ ไม่ได้ทำในนามของคนอื่น เอกสารนั้นจึงเป็นเอกสารที่แท้จริงที่จำเลยทำขึ้น แม้ข้อความในเอกสารจะไม่เป็นความจริง ก็ไม่ทำให้เป็นเอกสารปลอมตามมาตรา 161 แต่เป็นการทำเอกสารอันเป็นความเท็จตามมาตรา 162 แต่ถ้ารับตรวจสภาพรถ รับรองว่าตรวจรับรถยนต์ มีปริมาณคุณภาพและตรวจสภาพถูกต้อง แต่ความจริงไม่ได้ตรวจรับรถ เจ้าพนักงานป่าไม้ไม่ได้ตรวจสอบไม้ แต่รับรองว่าตรวจสอบไม้ และรับรองว่าตรวจสอบแล้วถูกต้อง ลงลายมือชื่อให้ผ่านได้ เช่นนี้ผิดมาตรา 162 อนุ 1 มาตรา 157 ลงบทหนัก การรับรองเป็นหลักฐานว่าได้มีการแจ้ง ซึ่งข้อความอันมิได้แจ้งเช่น ไม่มีการแจ้งข้อความแต่เจ้าพนักงานจดว่ามีการแจ้งย้ายออกจากทะเบียนบ้าน ความจริงไม่มีการแจ้ง เป็นความผิดตามมาตรา 162 อนุ 2 จำเลยเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ออกเอกสารสิทธิ์ ทราบดีว่าที่ดินที่ยื่นคำขอแก้ไขเนื้อที่และรูปแผนที่นั้นมิได้มีการทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าว กับอนุญาตให้มีการแก้ไขเนื้อที่และรูปแผนที่ในที่ดินมากกว่าความจริง จึงมีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารรับรองเป็นหลักฐาน ซึ่งข้อเท็จจริงอันแสดงนั้นมุ่งพิสูจน์ความจริงอันเป็นเท็จตามมาตรา 162 อนุ 4 และมีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 157 อีกด้วย